ถือแก้งวดละเจ้รุณ
โอ้ยถามว่าเรื่องเลขบ่เอาถูกกูก็มาฮ้อนแท้
อา <chuckles>
ถามเลขบ่เยก็ถูกมานี่ล่ะ4งวด
เอาพัดลมมาใส่
แต่ว่าก็ได้งวดบ่หลายดอกเว้าถึงว่าก็ได้ทุกงวดคือจั่งเว้าหั่นล่ะ
เอ้า
โอ้4งวดเลยเจ๊
แต่เอื้อก็บ่ได้เที่ยหลาย เพราะว่ามันออกอยู่อันทะเบียนรถเอื้อย
อืม
แล้วก็ได้เที่ยละหมื่นสองหมื่น เลขสามตัวก็ได้แค่
อืม
ได้โต๊ดนั่นล่ะไป ถือว่าบุญเฮาบ่หลายเนาะได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอแล้ว
อืม ครับ
เฮาก็เริ่มต้นจากศูนย์เฮามามีมือ
ทะเบียนรถทะเบียนหยังค่ะที่ได้กันดูๆนี่
<chuckles> ทะเบียนอะไรพี่
305 8305
โอ
8305โอ้ได้3ตัวโต๊ดเลยนะพี่เนาะ
้
แม่นเอได้โตด
ได้กันสี่งวดห้างวดเนี่ย้
โอ
แม่น
งวดนี้งวดที่5ใช่ไหมพี่
อันงวดนี้งวดสิมานี่คือว่าความหวังเนาะ
ครับ
เอื้อยก็ฝันเห็นแต่นาทุ่งเก่า แล้วก็ได้ไปขายของหม้องเก่าๆ ก็คิดว่าสิซื้อ830ตัวเก่านี่ละ แล้วก็853สองตัวนี่ล่ะ
ตัวเก้านี่ทะเบียนรถบ่
หมายถึงว่าทะเบียนรถ
ทะเบียนรถทั้ง4ตัวนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ซื้อวนไปวนมาอยู่นี่ล่ะ
อืม
อืมทะเบียนเต็มๆอะไรนะพี่
8305
8305
คือแก้งวดแต่ก็ค่ะ
ถูก4งวด
สี่งวดโอ้โหคือบ่ส่งข่าวแน่ ได้ตั้งสี่งวดงวดนี้งวดที่ห้านะคะ
ส่งข่าวจั่งใด ก็คิดว่า เนาะมันบ่มี แนวมันบ่มีฮากเนาะความหวังหลังรอยยิ้มก็คิดว่าหวังอะล่ะคันสิเว้าไปก็ย้านมันบ่แม่นย้านหมู่ว่าตั๋วแต่ว่าอันนี้ก็ คิดว่ามั่นใจถึงเพิ่นสิให้น้อยแต่ก็ยังได้จั่ง
อืม
305 บ่
ซี้แหม
8305ใช่ไหมพี่
ใช่ 8305ทะเบียนรถเรา
เดี๋ยวนี้ปู่เพิ่นมาประทับร่างไอ้โกบ่
มาอยู่มื้อวันพระก็มา
ปู่บุญมีเหรอครับ
ใช่ปู่บุญโย
บุญโย
ปู่บุญโย
โอ้ยบุญ่มีอยู่ไสเดี๋ยวนี้
แม น
อืม
มื้อวันพระมื้อวันพระเพิ่นก็อยากลงแหมบัดนี้ก็ยังว่าเพิ่นเขียนให้เลข3เลข
ขออภัยครับผม
อืม
3เลข คือจั่งเลข8คือจั่งเลข0นี่ล่ะแต่ว่าเราเอาบ่ เราเบิ่งบ่เป็น
งวดนี้บ่ค่ะ
บ่งวดตะกี้งวดนี้น่ะฝันเนี่ยยังว่างวดสิมานี่ฝันว่าตั้งแต่ได้ไปขายของอยู่หม้องเก่าแล้วก็ไปวัด
งวดนี้ เขียนก่อน
หม้องเก่าที่เคยไป เราก็คิดว่าจั่งใดเลขมันก็ต้องออกวนอยู่หม้องเก่านี่ล่ะ
มักตัวใดกว่าค่ะตัวเก่า
มักตัวเก่าเนี่ยตัวใดติ
จ้า
83 80 สองตัวเท่านี้
อืม
อันแม่นว่าสิบ่ได้เที่ยละหลายแต่ก็บ่ได้เสียใจหยังดอกเพราะว่าเอื้อยบ่ได้ซื้อเที่ยหลายแหมซื้อเที่ยละสองตัวส่ำนี้เลขสองตัวแต่ก็ซื้อเที่ยละ10
อืม
20ตัวส่ำนี้แหม
จ้าคือทะเบียนรถคันนี้น่ะหมานขนาดเลยว่าซั่นดอก
อีหลีตั้งแต่เปลี่ยนทะเบียนใหม่นี่
โอ้เพิ่งเปลี่ยนเหรอครับพี่
มาเปลี่ยนได้งวดหนึ่งงวดสองก็มาถูกเลขมาเรื่อยๆเลย
โอ้
อืมมื้อนี้สิไปขายนัดทางไหนคะมื้อนี้
มื้อนี้ไปนัดนะคะเด้อพี่น้องผู้ใดเบิ่งอยู่ก็ไปซื้อซอยนางแหน่จ้า
อืม นาค
นาคาเลยพี่
ใช่นาข่าค่ะอยู่
า
นา
นาข่า
นาคาทางไปหนองคาย
ข้างปั๊มน้ำมันปตท.จ้ะทางไปหนองคายน่ะ
อืม
แต่ว่าก็ถือว่า
อืม
อันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเมตตาสงสารอยู่เพิ่น
ก็จำได้ใช่ไหมพี่
แม่นบางคนก็มาทัก
โอ้
<laughs>
แต่อีกอย่างหนึ่งก็ถือว่าขายดีเกินเป้าที่เราตั้งไว้อยู่
ครับ
ค่ะ
จั่งใดก็ขอบคุณลูกค้าหลายๆที่ซื้อช่วยเด้อค่ะเด้อ
ไปอุดหนุนเจ้รุณได้นะครับผมตลาดนัดนาคา
แม่น
ข้างปั๊มปตท
ใช่ค่ะ
โอ้ ครับผม
เอา
เจรุน
อันเว้าถึงว่าเลขก็มีส่ำนั้นล่ะ
เขาไปถามเลขนำตลาดจั่งซี้บ่ค่ะ
แต่ ถามเลขนำตลาดบ่
พ้อหน้าจั่งซี้เขาเจ้าถามบ่
ถามเดะก็ถามก็บอกจั่งซี้ล่ะผู้เพิ่นถูกนำก็มีเดะเราก็บ่ได้เน้นเนาะ
<laughs> เออ ค่ะ
บ่ได้เน้นว่าออกแน่นอนเออก็ถามมาก็บอกว่าเออก็ฝันเห็นแบบนี้แต่เก่าเพิ่นก็แม่นอยู่เดะแหละอีกอย่างหนึ่ง อันมาตรงกับ นายกคนที่30แม่นบ่เราก็มักนายกอยู่แล้ว
นั่น
เออแล้วก็อั่น ซื้ออยู่เนี่ยซื้อวนๆเวียนๆจนว่าพิธาสิได้เป็นนายกนั่นล่ะ30นี่ซั้นดอกว่า
อ๋อ
ก็มาเข้ากับจังหวะรถเรา
ก็เลยถูกเลย
แม่น
เออ
อืม
นาทีที่
ค่ะบัตรทะเบียนรถก็8305
แม่น
30ก็ออก
ออกอยู่นี่ล่ะงวดหน้าก็สิออกอยู่
05 สิบ่มาอีกบ่เจ๊
ก็บ่แน่แล้วอาจสิออก
305นี่ท้ายมันนี่
50ก็บ่จักแล้วนี่ล่ะสิซื้อวนอยู่แค่นี้ถามว่ามักบ่มักอยู่แค่นี้
อืม
แล้วคันเราตัดสามตัวนี่830 305จั่งซี้เนาะเจ๊เนาะ
แม่นคันตัดสามสองตัวสามตัวนี่สิซื้อ853
853
แม่น
มัก
เทิงเฮ็ดเวียกเด้อพี่น้อง
ครับ
ค่ะตามสบายเลยค่ะมื้อนี้เจ้รุณจะไปขายของเพิ่นต้อง
นี่ล่ะชีวิตแม่ค้าตลาดนัด
มัดผักก่อน คันสิบ่ทัน
แถมฝันแม่นอีกต่างหาก
เป็นจังหวะเป็นหยังบุญ
อืมสี่งวดงวดนี้งวดที่ห้าเหรอครับเจ๊
ค่ะ
แม่นงวดนี้งวดที่ห้าขอให้ ได้คือจั่งคิดไว้แหน่
อืม
บ่ได้คาด
ตั้งแต่ปู่ปุญโญมาอยู่นำนี่เป็นจั่งใดไคขึ้นบ่คะ
รู้สึกว่าดีขึ้นทุกอย่างนะบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ถือว่ามาอยู่แล้วมีแต่ได้กินได้ใช้ ถึงสิบ่ร่ำรวยก็บ่มีความทุกข์จักอย่างว่าทั่วไป
โอ้
ค่ะ ยามวันพระเพิ่นย่างให้เห็นเลยบ่ค่ะ
ถามว่าวันพระบ่ บ่ต้องว่าวันพระล่ะ มื้อวานบ่ มื้อวาน มื้อก่อนนี่เนาะ
อืม เออ
มื้อก่อนนี่ลูกเลิกโรงเรียนมาเนาะ
อืม
น้องมีนเลิกโรงเรียนมาว่าแม่นแม่อยู่เทิงเรือน พ่อก็นอนหลับอยู่ข้างล่างนี่
อืม
อืม
หนูนึกว่าแม่เดินอยู่บนบ้านเพิ่นว่า ที่ไหนได้
<chuckles>
แม่เลยโทรมาอยู่บ้านหมู่อยู่หน้าปากซอยพู้นน่ะ
อืม
มีนออกมาหาแม่หน่อยว่าซั้น จั่งค่อยแล่นไปหาแม่ แม่เสียงคนเดินบนบ้านหนูนึกว่าแม่นะ ถ้าแม่ไม่โทรเรียกหนู หนูกำลังจะขึ้นไปหาแม่เพิ่นว่า
อืม <laughs>
นี่ล่ะ
เพิ่นอยู่ผู้เดียวติวัน
มื้อก่อนนี่
ก่อนนี่อยู่ผู้เดียว
แม่น อยู่ผู้เดียวตลอด แล้วเพิ่นก็ได้ยินเสียงแปลกๆตลอด แต่แม่ก็บอก
ย่างอยู่เทิงเรือน
แม่น แล้วก็สิได้กลิ่นสูบบุหรี่ แม่ก็จะบอกว่าลูกไม่ต้องกลัวนะลูก
อืม
แม่จะบอกให้ลูกฟังว่า ระหว่างผีห่าซาตานกับเจ้าที่เจ้าทางมันคนละอย่างกัน ให้ลูกบอกว่าลูกอะมีปู่เจ้าที่ดูแลไม่ต้องกลัวอะไร
อืม
ให้อยู่ผู้เดียวตั้งแต่ใดเท่าใด น้องมีนน่ะอายุแค่10ขวบ
อืม
เผื่อผู้ใดเคยไปซื้อผักนำเพิ่นสิรู้จักว่า อั่นลูกสาวส่ำใด
แม่นลูกสาวน่ารักนะคะ
ครับ
แล้วเสาตกน้ำมันยังตกอยู่บ่ค่ะอยู่ข้างเทิงบ้าน
คือเก่า
ตกคือเก่า
คือเก่า
เป็นย้อยนำเสาเลย
อืม
แม่น
เสาตกน้ำนะฮะ
ค่ะ
ตัวเลขก็คือ 8305 เหมือนเดิมเนาะเจ๊เนาะ
แม่น
คันแฟนเจ้รุณขึ้นนี่ขึ้นไปบนบ้านเพิ่นจะต้องโลดเนาะ
แม่น ทุกวันพระน่ะเพิ่นก็อยากลงแหละ แต่ก็บ่เคยรู้ว่ามันคืออะไรเนาะ ในความ
ค่ะ
ครับ
ที่ว่าเราบ่เคยรู้จักมาก่อนแต
ค่ะ
อืม
่เพิ่นก็ร่างทรงที่พวกเรานับถืออยู่นั่น เพิ่นก็บอกว่า เออ มันเป็น ปู่เจ้าที่ที่เพิ่นอยากมาให้เรารู้จัก อยากให้เรารู้ว่าเพิ่นอยากได้หยังประมาณนี้แหม
อ
ครับ
เราก็เลย เอือเอา
ม
ก็มีแต่เพิ่นบอกว่าคิดดีทำดีแล้วมันสิมีแต่สิ่งดีดีเข้ามาก็สาธุเอาเท่านั้นตั่วเนาะ
ครับผม
ค่ะ
นั่นล่ะ
ครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ
ค่ะ
พี่รุณเนาะ งวดนี้งวดที่ 5 นะครับผม ยังไงก็ไปขายของตลาดนัดที่ไหนนะพี่ ที่ไหนนะอีกที่นึง
ไปนะคะจ้า
นาคานะครับ
มื้อนี้ผู้ใดเคยไปซื้อนางมีครบให้ทุกอย่างเด้อค่ะเด้อ
โอ้ เอาไปอุดหนุนเจ้รุณได้นะครับผม ตลาดนัดนาคา กี่โมงครับพี่ เปิดกี่โมงครับ
บ่าย 3ถึงทุ่มหนึ่งค่ะ
บ่าย 3ถึงทุ่มหนึ่งนะครับผม
เจอเจ้รุณได้ตลาดนัดนาข่าเนาะค่ะเนาะ
5 อีโบก็ได้ 16เนาะ
แนวทางนะครับผม
มันย่างลงมานี่แหม
ถูกกันเป็นประจำเลยนะครับ FC ครับผม สำหรับแนวทางของเจ้รุณนะฮะ
มันย่างลงมากูนอนอยู่หม้องอาบน้ำนี่
ครับตัวเลขคือทะเบียนรถตัวเดิมนะครับ 8305 นะครับ ตัดเล่นเอานะครับ FC ครับ
มันเลขสิออก
ครับ แคปหน้าจอไว้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ